ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย ไมมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เฮงซังเปิดชื่อสองแข้งจะพาทีมชาติไทยไปบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก นะ โดยงานนี้โค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล อดีตประธานเทคนิคของทีมชาติไทย ยกสุภโชคสารชาติและก็สุมนัสเหมือนตา สองพี่น้องคือความหวังของชาติในการพาทีมชาติไทยไปลุยฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบหก โดยทางโค้ชเฮงยกสุภโชคสารชาติและก็สุพนัทเหมือนตา สามารถยกระดับตนเองได้อย่างรวดเร็วในครั้งนี้ โดยทั้งสองคนมีการพัฒนาการเรื่องความสามารถและสมรรถภาพทางร่างกายของตนเองได้อย่างรวดเร็ว และมีความต่อเนื่อง ทั้งสองคนคือความหวังของชาติ หากนำทั้งสองคนไปรวมกันกับทางทีมชุดใหญ่ ชุดที่ฟูลทีมที่สุด มีโอกาสสูงที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ปี สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันอีกครับ นายกสมยศประชุมร่วมมาดามแป้งเตรียมทีมชาติลุยทัวร์นาเมนต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยงานนี้นะฮะช่วงวันก่อนที่ผ่านมาณที่ทำการสมาคม ดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประชุมร่วมกับคุณแป้งนวลพรรณล่ำซำ ผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ และก็รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เกี่ยวกับการวางแผนก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน และการประสานงานด้านต่างๆ เพื่อจะให้ทีมชาติไทยทั้งสองชุดมีความพร้อมมากที่สุด ก่อนการแข่งขันตามปฏิทินในการแข่งขันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการประชุมในครั้งนี้ทางสมาคมได้มอบหมายให้คุณแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย เป็นผู้ประสานงานและก็อำนวยความสะดวกให้กับทางสตาฟโค้ชและก็นักกีฬาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยให้ความสำคัญกับการเฟ้นหาคัดเลือกนักกีฬาที่มีความสามารถขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้กับทางทีมชาติชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้นมีโปรแกรมสำคัญ สาม ทัวร์นาเมนต์ในช่วงปีนี้และก็ปีหน้าประกอบไปด้วยการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนที่จังหวัดเชียงใหม่ที่มีสี่ชาติเข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบไปด้วยทีมชาติไทยเจ้าภาพ ทีมชาติมาเลเซีย ทีมชาติทาจิกิสถาน และตรินิแดดแอนด์โตเบโกในครั้งนี้ โดยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายในช่วงเดือนมิถุนายน ถึงกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี จะมีโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ตามด้วยซีเกมในช่วงเดือนพฤษภาคม ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือก และก็เอเชียนเกมในช่วงเดือนกรกฎาคมในครั้งนี้ สำหรับนักกีฬาในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนั้น สมาคมมีนโยบายใช้นักกีฬาฟุตบอลที่เกิดหลังวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งตามเกณฑ์ของรายการ เอ เอฟ ซี ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่จะใช้เป็นรายการคัดเลือกสำคัญคัดตัวแทนทวีปเอเชียไปสู่โอลิมปิกเกม โดยจะมีการแต่งตั้งทีมงานหัวหน้าผู้ฝึกสอนเพื่อคัดเลือกนักฟุตบอลตามอายุดังกล่าวเพื่อจะให้มีการเก็บตัวฝึกซ้อมกันขนาบไปกับทีมชาติชุดใหญ่กันต่อไปในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะวางแผนกันอย่างไรอย่างน้อยก็ขอให้เอาความมั่นใจกลับคืนมาอีกครั้งจะได้ไหม เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ยู สิบเจ็ด ปีเวียดนามยกพลตั้งแคมป์ญี่ปุ่นก่อนดวลไทยคัดเอเชียนะโดยเยาวชน สิบเจ็ด ปีอาทีมชาติเวียดนามชุดเตรียมทีมลงทำการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกกลุ่ม เอฟ ที่มีทีมเข้าร่วมสายอย่างทางไทยเนปาลและก็ไต้หวันระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เตรียมยกพลไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศญี่ปุ่นโดยจะตั้งแคมป์เก็บตัวที่ประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กันยายนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกโดยนอกจากฝึกซ้อมแล้วจะมีเกมอุ่นเครื่องสำหรับทดลองทีมในครั้งนี้ โดยสำหรับฟุตบอลเยาวชน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกแบ่งการแข่งขันออกเป็น สิบ กลุ่มเพื่อจะคัดเลือกทีมจำนวน สิบห้า ทีมไปแข่งขันรอบสุดท้ายโดยเจ้าภาพเดิมอย่างทางบาเรนได้ถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันซึ่งต้องรอประกาศจากทางสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี อีกครั้งรูปแบบการแข่งขันเป็นรูปแบบเดียวกับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน ยี่สิบ ปีโดยแชมป์กลุ่ม สิบ กลุ่มจำนวน สิบ ทีมรวมไปถึงอันดับสองดีที่สุด ห้า ทีมจาก สิบ กลุ่มจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายต่อไปเมื่อรวมกับเจ้าภาพแล้วก็จะมี สิบหก ทีมในรอบสุดท้ายในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ แข่งจบทุกอย่างไม่เหมือนเดิมกาตาร์เจ้าภาพบอลโลก สองพันยี่สิบสอง คิดล่วงหน้าไว้แล้ว โดยกาตาร์เจ้าภาพฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ถึง สิบแปด ธันวาคมที่ถึงนี้ ใช้สังเวียนแข่งขันทั้งหมด แปด สนามในการฟาดแข่งกัน ซึ่งแต่ละสนามมีมูลค่าการก่อสร้างมหาศาล แต่ก็มีเรื่องราวต่างๆตามมาระหว่างการก่อสร้างมากมาย กว่าที่จะลุล่วงมาเป็นรูปธรรมโดยกาตาร์เจ้าภาพวางแผนล่วงหน้าไปแล้วสำหรับการแข่งขันครั้งนี้พอสมควรนะฮะสำหรับเรื่องของสนามการแข่งขัน แปด สนามที่จะให้ สามสิบสอง ทีมลงทำการแข่งขัน ซึ่งนี่จะเป็นครั้งแรกที่จะแข่งขันกันระหว่างรอบไม่ต้องเดินทางด้วยเครื่องบิน เนื่องจากรัศมีห่างของแต่ละสนามนั้นไม่ห่างไกลกันมากนัก หลังจบทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง สนามที่ หก ใน แปด สนามจะถูกลดขนาดความจุลงมีหนึ่งสนามที่จะถูกรื้อถอน โดยอุปกรณ์ต่างๆจะถูกส่งกระจายไปให้กับทางชาติต่างๆต่อไป โดยกันนี้จะมีสนามไหนกันบ้างเรามาดูกันได้เลย เริ่มจากสนามที่หนึ่งก็จะเป็นโรเซียล อีโคนิกสเตเดียมความจุ แปดหมื่น ที่นั่ง โดยกันนี้เริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เสร็จสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สนามแห่งนี้จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาผลิตกระแสไฟฟ้าในการแข่งขัน ที่สำคัญจะใช้เป็นพลังงานสำหรับการเปิดแอร์ในสนามแข่งขัน และที่สำคัญอีกอย่างจะเป็นสนามที่มีคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์ หลังการแข่งขันฟุตบอลโลกจะได้รับการปรับปรุงให้เป็นสนามกีฬาขนาด สี่หมื่น ที่นั่ง ที่นั่งส่วนเกินจะถูกเอาออก และส่วนอื่นๆของสนามจะถูกนำไปใช้เป็นสาธารณประโยชน์สำหรับชุมชนที่มีทั้งร้านค้า ร้านกาแฟ สิ่งอำนวยความสะดวกด้านกีฬา การศึกษา และก็คลินิกสุขภาพ ต่อมาก็จะเป็นสนามที่สอง Al Bayt Stadium ความจุ หกหมื่น ที่นั่ง โดยกันนี้เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้ว และเสร็จสิ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยสนามแห่งนี้มีลักษณะหลังคาเป็นเต็นท์ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเต็นท์แบบดั้งเดิมของชาวกาตาร์ และก็ภูมิภาคเอเชียตะวันตก โดยสนามแห่งนี้จะมีโรงแรมหรู วิว และเบียงเป็นสนามฟุตบอล หลังจบฟุตบอลโลกจะลดขนาดจาก หกหมื่น ที่นั่ง เป็น สามหมื่นสองพัน ที่นั่ง โดยที่นั่งส่วนต่างๆนั้นจะถูกส่งไปให้กับประเทศต่างๆ หรือเก็บไว้ใช้สำหรับการเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม กันต่อไป ส่วนพื้นที่บางส่วนจะถูกสร้างเป็นห้างสรรพสินค้า หลังจบฟุตบอลโลก โดยนำสิ่งก่อสร้างต่างๆจากสนามนั้นมาประกอบสร้างกันต่อไปในครั้งนี้ ต่อมาสนามที่สามก็จะเป็น สเตเดียม เก้าเจ็ดสี่ ความจุ สี่หมื่น ที่นั่ง โดยเริ่มสร้างในปี สองพันสิบแปด และก็เสร็จสิ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยสนามแห่งนี้สร้างด้วยตู้คอนเทนเนอร์จำนวนกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ตู้ ในการเป็นส่วนประกอบในการสร้าง ชื่อสนาม เก้าเจ็ดสี่ คือรหัสสื่อสารของประเทศ หลังจบฟุตบอลโลกสนามแห่งนี้จะถูกรื้อถอน องค์ประกอบของสนามจะบริจาคให้กับชาติอื่นๆ ที่ได้พัฒนาไปใช้ทำประโยชน์ ซึ่งสนามแห่งนี้คือสนามแห่งแรกของโลกที่มีการประกอบ และก็รื้อถอนเมื่อแข่งขันเสร็จสิ้นพอดิบพอดี ต่อมาสนามที่สี่นะฮะก็จะเป็นอัลทามาดาสเตเดียมความจุ สี่หมื่น ที่นั่ง โดยสร้างในปี สองพันสิบเจ็ด และก็เสร็จสิ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยสนามแห่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากการสร้างจากหมวกตะกิยะ เป็นหมวกที่เด็กผู้ชายและก็ผู้หญิงในตะวันออกกลางสวมใส่ โดยสนามแห่งนี้มีความจุอยู่ที่ สี่หมื่น ที่นั่ง หลังฟุตบอลโลกที่นั่งจะลดลงเหลือ สองหมื่น ที่นั่ง และส่งต่อไปให้กับประเทศต่างๆ ต่อมาสนามที่ห้าก็จะเป็นคาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมความจุ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบหก ที่นั่ง สนามแห่งนี้คือสนามดั้งเดิมในการสร้างในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก แต่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งสนามแห่งนี้คือสนามเหย้าของทีมชาติกาตาร์ก่อนหน้านี้ เดิมทีหลังฟุตบอลโลกครั้งนี้มีการตกลงกันว่าจะเพิ่มความจุจาก สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบหก ที่นั่งเป็น หกหมื่นแปดพัน ที่นั่ง แต่ไม่ผ่านการประชุมในครั้งนั้น สนามต่อมาก็จะเป็น Education City Stadium ความจุ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ที่นั่ง สนามแห่งนี้สร้างเสร็จเมื่อปี สองพันสิบหก เสร็จสิ้นในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งสนามแห่งนี้ได้รับฉายาเพชรในทะเลทราย เนื่องจากมีวัสดุเงาสีเขียวเป็นส่วนประกอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนามแห่งนี้เป็นสนามที่ใช้พลังงานสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนามต่อมาก็จะเป็นสนามอัลมัดบินอารีสเตเดียม ความจุ ห้าหมื่น ที่นั่ง สนามแห่งนี้เป็นอีกสนามหนึ่งที่เดิมทีสร้างเมื่อไว้ปี สองพันสาม ก่อนจะถูกทุบทิ้งและก็สร้างใหม่ในปี สองพันสิบหก และก็เสร็จสิ้นในปี สองพันยี่สิบ เพื่อรองรับฟุตบอลโลก หลังฟุตบอลโลกสนามแห่งนี้จะลดขนาดลงจาก ห้าหมื่น ที่นั่งเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่งในครั้งนี้ และสนามสุดท้ายก็จะเป็นอัลจานัฟสเตเดียม ความจุ สี่หมื่น ที่นั่ง สร้างเมื่อปี สองพันสิบสี่ เสร็จสิ้นเมื่อปี สองพันสิบเก้า แรงบันดาลใจในการสร้างสนามจากเรือใบของทางดีฮาวแบบดั้งเดิม ลักษณะของสนามเหมือนเรือคว่ำลง สนามแห่งนี้สร้างด้วยหลักการพลศาสตร์ โดยคำนวณแรงลม ซึ่งโครงสร้างต่างๆจะใช้กระจกน้อยที่สุด คาดการณ์กันว่าจะออกแบบสนามแห่งนี้ จะมีการถ่ายเทอากาศรักษาอุณหภูมิในสนามได้ที่ ยี่สิบ องศา หลังฟุตบอลโลกขนาดความจุ สี่หมื่น ที่นั่งจะเหลือ สองหมื่น ที่นั่ง โดยจะมอบส่วนต่างๆให้กับทางชาติต่างๆในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ